เอาคุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับอันนี้ตั้งคำถามเลยครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นคลิปเห็นภาพทั้งหมดแล้วคุณผู้ชมน่าจะสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะ เขาทำทำไม
เขาทำอะไรอ่ะ
ไปบีบบีบนวดนวดเนี่ย ทำทำไม ตำรวจจีนครับไปรวบตัวหญิงคนนี้ที่เราเห็นในคลิปเนี่ยนะครับไปก่อเหตุไล่บีบองุ่นที่อยู่บนชั้นวางสินค้าภายในซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งในเมือง “เทียนฉุย” มณฑลกานซูของจีนครับ หลังจากที่ทางซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาตรวจสอบภาพวิดีโอกล้องวงจรปิดทำให้ทราบว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้ครับผู้ที่ก่อเหตุคนนี้จริงๆแล้วก็เป็นพนักงานของซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้เองครับ แล้วก็ไม่รู้ครับว่าเธอคิดอะไรอยู่ถึงได้ทำแบบนี้ เพราะว่าขณะที่เกิดเหตุ
ค่ะ
จะเห็นว่ามีผู้จัดการเนี่ยเดินเข้ามาต่อว่าพฤติกรรมของเธอด้วยครับพยายามที่จะห้ามปรามแต่เธอคนนี้แทนที่จะหยุดการกระทำ กลับทำต่อครับบีบมันเข้าไปครับองุ่นแล้วยังด่าทอผู้จัดการซ้ำอีกก่อนที่จะเดินหนีออกไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนที่เธอจะถูกแจ้งความและจับกุมตัวได้ในที่สุด ไม่รู้ทำไปเพราะอะไรทำไปเพื่ออะไรแต่คาดว่าเอ๊ะมีปัญหากัน
อืม
ในที่ทำงานหรือเปล่าแล้วมาระบายออกแบบนี้ไหมนะฮะ
ค่ะ อืมนั่นน่ะสิ ค่ะ อ่ะ ยังหาสาเหตุไม่ได้นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดจริงๆ